ทราบกรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ
โอ้ เนี่ย
ไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู ไม่ยืนพิงเสา และโปรดจับปุ่มหรือ
โล่งเลย
ขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ Attention!
รถเป็น ของเรา
Please move inside the train away from door area.
รถเป็นของเรา
Not lean against stanchions and hold strap or handrail firmly while standing.
รถเป็นของเราไม่มีคนละไม่มีคนเลย เราจะเดินไปข้างหน้าก็ได้นะ แต่ระวังล้มอืม
สถานีต่อไป สำโรง ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยน
เออ ไม่ไม่มีเสียงโฆษณาจากทีวีแล้วเออใครยังชั่ว
ประตูรถจะเปิดด้านขวา Next station สำโรง Interchange with M R T Yellow Line. Doors will open on the right-hand side of the train.
ขอบคุณคุณน่านขอบคุณน้องอ้ำขอบคุณน้องอุนะคะวันนี้อยู่บนรถไฟฟ้า แต่ว่าบาง บางช่วงเขาจะเปิดทีวีเราก็จะต้องปิดเสียงนิดนึง นะมันมี มีโฆษณาจากทีวี อันนี้สุขุมวิทเจ็ดสิบหก
Requested not to sit
สุขุมวิทเจ็ดสิบหกแล้ว เสียดายกระจกมันเป็นแบบนี้หมดเลยดูดิ โล่งมากเลยค่ะ โล่งมากเลยค่ะ ฝั่งข้างหลังก็โล่ง อันนี้ก็โล่งโล่งเนี่ยมันจะมีโฆษณาแบบนี้ แบบนี้เนี่ยมันก็จะมีเสียงโฆษณา ในทีวี โอ้ยอย่างนี้ชัดกว่า อ่าชัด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  เราไม่เอาโฆษณาเขา วิ่งเรายังไม่ลงนะ <laughs> เราจะมาถ่ายตรงนี้ เพื่อจะให้เห็นสถานี สำโรง นะ มาถ่ายสถานีสำโรงดูตลาดสำโรง ตอนแรกว่าจะลงตลาดสำโรงเหมือนกันนะ
สำโรง ประตูรถจะเปิดด้านขวา
เนี่ย แต่ไปอันนี้ดีกว่าไป
สำโรง Doors will open on the right-hand side of the train.
ไปปู่เจ้าดี กว่า นะดูฝั่งขวา
ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ ไม่ยืนกีดขวางบริเวณ
ปู่เจ้าเดี๋ยวเราไปปู่เจ้าสำโรงก็เป็นสถานีใหญ่นะเพราะว่ามีตลาด ตลาดใหญ่ของเยอะ
Attention!
ขอบคุณน้องน้องอ้ำขอบคุณน้องอ้ำน้องอุนะอยู่เป็นกำลังใจย่าจนจะลงไลฟ์แล้วล่ะเดี๋ยวย่าไปลงที่ปู่เจ้านะจ๊ะ
While standing.
ติ้ง ว่าจะไปลงช้างเอราวัณก็อืม ลงปู่เจ้าก่อนเพราะว่ามีธุระตรงปู่เจ้านะคะ ไม่เอา เนี่ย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 มีเสียงโฆษณาอีกอะ หลบก่อน ขอบคุณค่ะคุณไก่ หลบเสียงโฆษณา
สถานีต่อไป
ไป
ปู่เจ้า
นี่ปู่เจ้า
Next station ปู่เจ้า
ถนนโล่งเอ้ยรถโล่งไหมรถโล่ง รถไฟฟ้าอ่า โล่งไหม โล่งม ไปอยู่ห่างๆทีวีก่อนเพราะว่าทีวีมีเสียงโฆษณา อันนี้ต่อไป ไปปู่เจ้าก็จะเห็นรูปปั้นช้างเอราวัณอยู่นะ นะ เอาละเข้าสถานี ปู่เจ้า โล่งมากโล่งคนลงหมดแล้ว ออกมาชานเมืองแล้ว ไกลมาชานเมืองแล้ว เดี๋ยวจะลงสถานีนี้นะคะ เปิดซ้ายหรือขวาไม่รู้ไม่ได้มานานแล้ว ซ้ายหรือขวา ขวา วิ่งตามบ๊ายบายบ๊ายบายรถไฟฟ้า วิ่งตามปุ๊บ ปุ๊บอ่ะบ๊ายบายรถไฟฟ้ากัน บ๊ายบายรถไฟฟ้า บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะรถไฟฟ้ามาส่งอีฉัน ตอนนี้สิบโมงแล้วเออ ขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณน้องอ้ำอยู่บนรถไฟฟ้าอาจจะไม่ได้คุยเลยนะขอโทษด้วย เพราะว่าหนึ่งเสียงโฆษณาจากทีวี ทีวีบนรถไฟฟ้าค่ะ นี่เลยตรงนี้เราจะเห็นช้างเอราวัณด้วยล่ะไป ตอนนี้จะสิบโมงแล้ววันนี้ย่ามาสายหน่อยเพราะว่า นัดช่างไว้ที่ คอนโดแถวนี้ <laughs> เออ นะ ปู่เจ้าจ้าปู่เจ้า วันนี้มาไกลเลยนะ <laughs> ขอโทษขออภัยเพื่อนๆนะเออเดี๋ยวย่าจะ